สวัสดีค่ะ เจอกับพิชชี่นะคะ วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยความงามมาคุยกันค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะหน้าดูเด็กเหมือนกับเด็กวัยรุ่น เพราะว่าวันนี้มีโอกาสพิเศษนะคะ ได้คุยกับคุณหมอลินที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ มีเทคนิคดีๆ จะมาแนะนำเรื่องการทำให้หน้าดูเด็กลง ไปคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ ฮัลโหล อยู่กับคุณหมอแล้ว สวัสดีค่ะ คุณหมอหลิน
สวัสดีค่ะ
คุณหมอหลินจะเป็นคนที่จะมาช่วยแนะนำเทคนิค อยากจะ
ทำอย่างไรบ้างใช่ไหมคะอ๋อ
อยากจะดูเด็กอยากจะสวยตลอดเวลา
การดูแลสุขภาพทั่วไปทำให้เราดูเด็กอยู่แล้ว ทานอาหารสุขภาพ การออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ผิวหน้าผิวพรรณก็ใช้ปกติครีมบำรุงอยู่แล้ว
ค่ะ
ด้วยความที่หมอเป็นหมอตาเนี่ย การที่เวลาเรามองหน้าคนคนหนึงเราก็จะมี eye contact ก่อน ตาเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่บ่งบอกอายุพอสมควรค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าตาเนี่ยมันมันแสดงอารมณ์เยอะด้วยไหม แล้วก็
ใช่ด้วย
ผู้หญิงที่แต่งหน้าอะอย่างพิชชี่เงี้ยแต่งหน้าทุกวัน
ใช่ค่ะใช่
ลบ eye remover ทุกวัน มันมีส่วนด้วยถูกไหมคะ
มีส่วนมาก การใส่คอนแทคเลนส์ การขยี้ตา บางคนติดสติกเกอร์ ติดเทป เป็นเวลานานๆ
ค่ะ
จะมีอาการแพ้ตรงบริเวณเปลือกตา
อืมค่ะ
มันก็จะทำให้ผิวหนังดูไม่เรียบ ดูมีริ้วรอย ซึ่งเปลือกตาเนี่ยมันจะไม่มีตำแหน่งอื่น ตำแหน่งอื่นบางทีเราแบบโบท็อกกัน แต่บริเวณเปลือกตาโดยตรงเนี่ยเราทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นตรงบริเวณเปลือกตาเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องดูแลมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
ที่เราทำได้กันง่ายๆประจำอยู่แล้วก็คือเรื่องของ eye cream eye cream เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไม่ได้เน้นบอกยี่ห้ออะไร
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือต้องกำจัดพฤติกรรมที่เราถูกขยี้ตาบ่อยๆ
ถ้าสมมติว่า eye cream มัน
เอาไม่อยู่แล้ว
เออทำยังไงได้มั่งคะ
เอาไม่อยู่แล้วเนาะ การทำศัลยกรรมเปลือกตาเนี่ยก็จะช่วยทำให้ใบหน้าเราอะดูเด็กลง
ค่ะ
ปกติเนี่ยบางคนเนี่ยพอเราอายุมากขึ้น เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนตาเราก็สวย
ค่ะ
ทำไม อายุมากขึ้นแล้วมันเริ่มดูมีอายุก็อายุเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวทำให้ความหย่อนคล้อย บางคนดูแลดีๆก็ช้าหน่อย บางคนถ้ามีพฤติกรรมอย่างที่บอกไปก็คือมันก็จะดูหย่อนคล้อยที่เร็ว บางคนก็เป็นลักษณะของกรรมพันธุ์เป็นอยู่แล้ว มีดวงตาที่หนังตาเยอะ ตาที่ดูปลือๆอายุมากขึ้นเนี่ยบางทีมีชั้นตาอยู่แล้ว แต่ว่าตาก็จะดูเหมือนปลือๆหน่อย หนังตาเริ่มตก หลักๆก็คือเราก็ต้องอิงกลับไปว่าทำให้เป็นลักษณะตาของเด็กเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกก็คือถ้าเมื่อเราอายุที่มากขึ้นเนี่ยแล้วมีการได้เก็บตัดหนังตาส่วนเกินเนี่ยออกไปแบบพอดีเนี่ยจะช่วยให้หนังตาน้อยลง
ค่ะ
มันก็จะทำให้ดูเด็กลง ข้อที่สองก็คือเรื่องของการปรับให้ตาไม่ปลือ อันนี้สำคัญ ปกติหมอก็จะมีการปรับกล้ามเนื้อตา ด้วยเทคนิคของ Big Eye Surgery
ค่ะ
การปรับกล้ามเนื้อตาเนี่ยไม่ใช่การทำตาสองชั้นอย่างเดียวแต่เป็นการเปิดให้ตาเนี่ยโตขึ้นเล็กน้อยเห็นตาดำมากขึ้นเวลาลืมตาแล้วเราไม่ต้องเลิกหน้าผากช่วย
ทีนี้แต่ละคนมาเนี่ยทำเหมือนกันหมดเลยไหมคะคุณหมอ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ทีนี้คุณหมออยากรู้มากเลยแบบมันมีเคสยากเคสง่ายไหมคะ
ตาที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย
ตาธรรมชาติ
ส่วนใหญ่ตาธรรมชาติไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเนี่ยก็จะถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายกว่าแต่กรณีที่ยากเนี่ยจะเป็นเคสที่ได้ผ่าตัดมาแล้วพอดีเลยวันนี้มีหมอมีเคสนัดผ่าตัดพอดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คุณแอนนี่มาปรึกษาเรื่องของแก้ตานะคะคือเคยทำตามาก่อนแล้วนะคะแต่ว่ามีปัญหาก็เลยเข้ามาปรึกษา
เดิมแล้วเป็นคนที่ตาสองชั้นหลบใน แล้วก็มีความตาไม่เท่ากัน ซึ่งทุกคนก็เป็นแต่เรารู้สึกว่าเออถ้าแบบมีชั้นที่ชัดขึ้นกว่านี้ แล้วก็ตาที่เท่ากันกว่านี้ก็คือจะเป็นที่พอใจ เราก็เลยไปทำตารอบแรกค่ะ พอทำรอบแรกเสร็จ มันก็ดูแบบไม่เป็นในแบบที่เราอยากได้ แล้วก็ไปแก้ไขอีกรอบนึง หลังจากผ่านการทำสองชั้นสองรอบ มันก็เลยดูแบบไม่เท่ากันชัดขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
ถ้าเกิดมองกันตรงๆเนี่ยจริงๆเป็นคนพื้นฐานตาแบบสวยอยู่แล้วแต่ว่ามันจะไม่เท่ากันก็คือตาข้างขวาเนี่ยจะดูโตปกตินะคะเนาะส่วนตาข้างซ้ายเนี่ยจะเล็กกว่าตาข้างขวาเล็กน้อยคิ้วซ้ายจะดูยกนิดหน่อยเวลาลืมตาแล้วก็ทำให้เห็นชั้นตาบริเวณข้างซ้ายเนี่ยใหญ่กว่า การแก้ไขในหนึ่งก็คือเราก็ต้องทำการเย็บชั้นตาข้างขวาเนี่ยขึ้นมาใหม่ส่วนข้างซ้ายเนี่ยถ้าเรา ทำตาสองชั้นอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะได้ชั้นตาที่ดูไม่เท่ากันเพราะว่าตาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปรับกล้ามเนื้อตาให้ตาเนี่ยโตขึ้นเล็กน้อยใกล้เคียงกับข้างขวาพอเราทำชั้นตามันก็จะดูใกล้เคียงกันมากขึ้น
โอ้โห คุณหมอวันนี้ความรู้แน่นมาก มีหลาย ๆ เรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็รู้วันนี้นี่แหละ
ค่ะยินดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก็สามารถมาได้ที่ inZ Clinic นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดก็ได้ที่ Facebook inZ Clinic จะมีคำปรึกษาดีๆสำหรับคนที่อยากจะหน้าเด็กเก็บความเป็นวัยรุ่นไว้กับเรา แต่วันนี้ต้องส่งคุณหมอไปทำงานต่อแล้วไปก่อนเลยแล้วกัน บ๊ายบายค่ะ